วันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ สวัสดีครับ ผมต๋อง MY HOME MY ZOO ครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ วันนี้พอดีมีต้องมาส่งลูกเมียแคทครับ ก็เลยจะถือโอกาสนี้พาเพื่อนๆดูบรรยากาศของจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงด้วยว่า ในช่วงเวลาขณะนี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จะเป็นการดูแบบผ่านๆไวๆนะครับ เพราะว่าผมก็รีบมารีบกลับเหมือนกัน ก็จะ ให้ดูเป็นคร่าวๆ ให้ดูว่ามีร้านไหนเปิดร้านไหนปิดบ้างครับ โซนด้านในร้านก็ยังมีเปิดอยู่นะครับ แต่บรรยากาศก็จะเหงาๆหน่อยครับผม ร้านในซอยนี้ปิดหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นซอยที่ขนาบกับ อ่า เจ เจ มอลล์ ครับ มืดหมดเลย อันนี้ร้าน สัตว์เลื้อยคลานจะมีอยู่แถวนี้ก็ปิดนะครับ พอดีวันนี้เริ่มจากด้านในก่อน พอดีมาส่งเมียแคท เดี๋ยว เดี๋ยวไปลองดูด้านนอกกันว่าจะ มีร้านเปิดไหม
เห็นตัวไหมคะหรือว่า ไม่เห็น
เห็นมีร้านนกร้านกระต่ายเปิดอยู่ครับ เซ็กซี่บอลไพทอนก็เปิดครับ อ่าที่ผมมานี่เป็นวันพุธนะครับ ที่รู้สึกวันนี้จะวันที่สิบสองนะ จะเห็นว่าบรรยากาศนี้ตอนเที่ยงครับ โล่งเลย ร้านยังเปิดอยู่บ้าง เดี๋ยวผมพอดีผมต้องแวะซื้ออุปกรณ์นิดนึง ครับ ก็เดี๋ยวไปเหลือซื้อแผ่นปูกงอีกนิดนึงก็กลับแล้วครับ อันนี้ร้านชูก้าเปิดอยู่ครับ
เออขามันสั้นกว่าสีดำหน่อยนึง ขามันก็เพิ่มชอบสีดำสีขาว
อืม ก็มีการจัดโซนใหม่เยอะนะครับ เหมือนร้านหลายๆร้านก็ขยับเข้าไปเป็นด้านในกัน อ่า อันนี้ร้านผมจะมาซื้อแผ่นรองกรงร้านนี้เปิดนะครับ อุปกรณ์นี้ผมก็ซื้อร้านนี้บ่อยเหมือนกัน ไปเข้ามาดูกัน ครับ
คนไปก็สบายใจคนอยู่ก็ทุกข์ไป
บรรยากาศตอนนี้โล่งขึ้นเยอะเลยครับ อ่า โซนร้านค้าเหยียบขึ้นไปด้านบนหมด ตรงนี้ร้านก็ยังเปิดอยู่นะครับ แต่บรรยากาศเงียบมาก รู้สึกว่าวันนี้จะมี อ่า ตลาดปลาด้วย เดี๋ยวอาจจะพาเพื่อนๆเนี่ยแวะไป โฉบดูสักหน่อยหนึ่งครับ อันนี้ก็อีกประตูทางเข้าหนึ่งที่ติด เจ เจ มอ ครับ ก็มี ร้านนกเปิดอยู่ครับ ตอนนี้ผมมา หาร้าน อุปกรณ์อาหารสัตว์ครับ พอดี นมที่บ้านหมดทั้ง เค เอ็ม อาร์ ทั้ง Royal Canin เลยครับ ช่วงนี้ขาดตลาดนะ หาซื้อยากนะครับ ซื้อออนไลน์ก็ไม่มี เดี๋ยวจะมาเดินดูว่าจะมีไหมที่นี่ครับ
อืม อันเนี้ย
เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันครับ ตอนนี้ดูมาหลายร้านแล้วนะครับ ก็ยัง หานมไม่ได้เลย จริงๆวันก่อนเนี่ยไปเจอร้านแถวบ้านก็เหมามาหมดแล้วครับ แต่คือประเด็นช่วงนี้คือกลัวไม่พอ เฮ้ย เดี๋ยวเจอย่า ตอนนี้เราก็ได้นม เค เอ็ม อาร์ เรียบร้อยครับ แล้วก็ได้หญ้าทิโมธี ห้ากิโล เรียบร้อยแล้ว เหลือ นม Royal Canin ครับ เออ ที่ผมใช้ ผมใช้สูตรสุนัขนะ คือหาซื้อไม่ได้เลย ตอนนี้มีแต่สูตรลูกแมว
มันติดรถไฟในตัวตาม
ก็เดี๋ยวคงต้องไปรอสั่งในออนไลน์ดูอีกทีครับ แต่ว่าออนไลน์เนี่ยก็รอนานช่วงนี้ครับ บ่ายเดี๋ยวผมขอเอาของไปเก็บก่อนเดี๋ยว แวะแอบไปดูตลาดปลาแป๊บนึง หลังจากออกจาก เจ เจ มอ ครับ ผมออกมาทางประตูสามก็จะ เป็น ตลาดปลาครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปชมดูบรรยากาศข้างในนิดนึง ดูที่เป็นโซนลานเร่ครับ อันนู้นด้านขวาเหมือนจะเป็นอ่าโซนปรับปรุงใหม่ของเขาที่ย้ายมาตรงนี้ครับ ร้านก็ยังไม่ค่อยเปิดกันนะครับตรงนั้น ฝั่งตลาดปลาตรงนี้ดูเหมือนเปิดปกตินะครับ แต่ก็ คนน้อยครับ คนเดินน้อยมากครับ ปลาช่อน
ไปไหน
อืม
ตั้งปลาไปเลย
ปลาปอด
ตั้งปลาไปเลย
อ้าวหนูฮิปโปมายังไง
โน้ตอยู่ตัวเดียว ไหน
<laughs> หลับ เดี๋ยวเรามาดูโซนตลาดลานเร่กันครับ ลานเร่ก็มีเหมือนเดิมนะครับ แต่คนก็ดูเบาบางลง เยอะเลย ครับก็เป็นบรรยากาศของตลาด ลานเร่ครับ จริงๆมีโอกาสก็อยากลองเลี้ยงปลาเหมือนกันนะ เพราะว่าจัดตู้สวยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มันก็ต้องมีเวลาดูแลตู้ดูแลอะไรอีก เอาไว้รอว่างๆก่อน จริงๆในหัวมีปลาที่อยากเลี้ยงเยอะเลยครับ ปลากระเบน เทพา หอย สำหรับจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ก็เงียบๆเหงาๆหน่อยนะครับ ก็ร้านค้าก็ยังมีเปิดอยู่ครับ เห็นมีเปิดอยู่บ้างในโซนสัตว์เลี้ยง ส่วนโซนปลาเนี่ยก็เปิดเยอะครับ คล้ายๆกับปกติเลย จะไม่ปกติก็แค่คนเดินเฉยๆ คนจะมาเดินน้อยลงครับ ก็เป็น แนวทางให้เพื่อนที่อยากรู้ครับว่าตอนนี้จตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยผมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ